สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม และผู้ที่สนใจนะคะ ในวันนี้เราจะมานำเสนอหลักสูตร Microsoft Excel สำหรับการทำงานสำนักงานนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี หนึ่ง นะคะ ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรม เราจะมีใบประกาศนียบัตรให้นะคะ แต่ท่านต้องผ่านทำคะแนนที่ร้อยละเจ็ดสิบถึงจะได้ใบประกาศนียบัตร เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราเข้ามาดูเนื้อหาหลักสูตรของเราเลยค่ะ เนื้อหาหลักสูตรของเราอันแรกนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ส่วนถัดมานะคะ เราจะพูดถึงเบื้องต้นพื้นฐานก่อนนะคะ จะเป็นการป้อนข้อมูลลงใน Worksheet ค่ะ แล้วก็การจัดรูปแบบนะคะ ถัดมาเราก็จะมีการคำนวณแบบง่ายๆ โดยใช้สูตรแล้วก็ฟังก์ชันที่จำเป็นต้องใช้งานนะคะ ถัดมาก็อาจจะมีการสร้างกราฟแบบง่ายๆค่ะ เราอาจจะมาทำเป็นแบบฐานข้อมูล ว่าสามารถทำเป็นตารางอัจฉริยะได้อย่างไรนะคะ สุดท้ายก็จะทำการประยุกต์ใช้งานนะคะ ถ้าใครเรียนครบตามที่เรากำหนดไว้นะคะ เราก็จะได้ประกาศนียบัตรในแต่ละ อี พี ของเราจะต้องผ่านที่ร้อยละเจ็ดสิบนะคะ งั้นไปกันเลยค่ะ